ว่าไงคะ ว่าไงคะ ตัวนั้น เอ้า ไม่มีคนแย่งซีนคนนั้น น่ารู้น่ะ คนนั้นนั่งลงนั่งลง นั่งหนูนั่งลง คนนั้นนั่งลงอะไรนั่งลงก่อนเกาเกาเกา เกานะ คนนั้นนั่งลงแม่เจ็บนั่งลงเอามายามากัดอะไรอยู่ขาแม่นี่นั่งลง อะไรลูกอะไร อะไรคนนั้นอะไร ฮะแล้วเหยียบมือเขาไว้อย่างเงี้ยเหยียบไว้ทำไม ฮะ ฮะ ฮะ
แม่มันอยากรวมร่างเอา เอา
มายา มายามานั่งตักแม่หน่อย
แม่มันอยากรวมร่างกับเขาเขาเป็นพ่อเป็นคนลูกรวมร่างไม่ได้
มายามา ถอยไปโค อันนั้นนั่งลงนั่งลง วิคนนั้นแย่งซีนเลยอะเต็มหน้ากล้องเลย แค่คนนั้น คนนั้นออกไป ว้า คนนั้นเรียกร้องความสนใจเหรอ มาอย่าด่ามาอย่าด่า มากินอะไรกินอะไรขอกินหน่อย อะไร มองหน้าแม่มีปัญหาอะไร โอ๊ยอะไรนี่ อ๋อ ดูฟินมากเลยมายาฟินมากโอ๊ยจะมาขูดอะไรเจ็บมันเนี่ย พี่ดูมันนั่งบังกล้องอ่ะ มือเยอะจังมือเยอะจัง
เอา
เอาลูน่า
เออจุบตายเลย
โอ๊ยลูน่าชนกล้องแม่ทำไม มือเยอะจัง นี่ตูดใหญ่ๆของมิมี่ มิมี่ จิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูด ลูน่ากำลังอ้อนพ่อใหญ่เลยไหนพ่อทำให้ลูน่าตายใหม่สิ เอ้าไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย เอา ลูน่า ออกมาได้แล้วลูก ฟินกันเหลือเกินเด็กๆบ้านนี้แทะกระดูกกัน มิมี่ สนใจแม่หน่อยเจ เอาตีกันนะเอา ตีกันนะเอา เอา เอาเข้าไปเอา มายา มายา มายาขา มายาเลิกแกล้งลูน่าได้แล้ว มายามานี่ <laughs> ทะเลาะกัน คุณนัน มานี่มายามานี่ มานี่ โอ๊ย ฟิน ฟิน โค โค โคนะ เอาอีกแล้วอิจฉากันไงอะ มายาอย่าแกล้งพี่เขาสิ พอแล้วนะ